สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อิงผลานิยายซีรีส์นะครับ ช่องใหม่ น่าจะเป็นขวัญใจ ช่องต่อไปนะครับ สำหรับ EP ที่ 1 นี้ ทางอิงผลานิยายซีรีส์ขอนำเสนอ มหากาพย์ที่ยิ่งใหญ่ของอินเดียโบราณ มหาภารตะ หรือมหาภารตะยุทธนะครับ ไม่ว่าชาติใดภาษาใดนะครับ ย่อมถือกันว่า มหากาพย์เป็นยอดของวรรณคดี นะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่จะทำให้เราเข้าใจถึง ภาษาขนบธรรมเนียมประเพณีตลอดจนความคิดเห็นของ กระแสอารยธรรม ฝ่ายนั้นๆด้วยนะครับ สำหรับโลกตะวันตกแล้วยอมรับกันว่ามีมหากาพย์ที่สำคัญ2เรื่องก็คืออีเลียด และโอดิสซี ซึ่งชาวกรีกโบราณเชื่อกันว่าโฮเมอร์เป็นผู้รจนา ขึ้นก็พูดง่ายๆก็คือเขียนขึ้นนั่นแหละครับ ซึ่งต้นตอที่มาของ อารยธรรมฝรั่ง ชิ้นสำคัญนี้ก็ได้แพร่ขยายออกไปทั้งไปยุโรป โลกใหม่ เอเชีย แล้วก็ส่วนต่างๆอื่นๆของโลกด้วยนะครับ แต่สำหรับมหาภารตะนี้ นะครับ ถือว่าเป็นมหากาพย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ ฝั่งเอเชียนะครับ หรือของอินเดียโบราณนะครับ ซึ่ง มีอยู่2เรื่องด้วยกันนะครับ ก็คือมหากาพย์รามายณะหรือรามเกียรติ์นะครับ และ มหากาพย์มหาภารตะนะครับ ก็คือมหาภารตะยุทธนี่แหละครับ มหาภารตะนี่ครับ เป็นคำฉันนะครับที่ รจนาขึ้นรวมกันทั้งสิ้นประมาณ 100,000 โฉลก หรือถ้าจะคิดเป็นบรรทัดก็ประมาณ 220,000 บรรทัด นะครับ แต่ละตอน เรียกกันว่าบับนะครับ มีกันทั้งสิ้น 18 บับนะครับ เนื้อหาสาระของมหาภารตะ ยุทธนั้นก็จะกล่าวถึง การทำสงครามกันระหว่างพี่น้องสองตระกูลนะครับ ก็คือตระกูลเการพ กับตระกูลปานดบ หรือปานทบนะครับ ซึ่งทั้งสองตระกูลนี้ต่างก็สืบเชื้อสายมาจากบรรพบุรุษคนเดียวกัน ก็คือท้าวพรตหรือท้าวภรตะนั่นแหละครับ ซึ่งจุดประสงค์ของการทำสงครามก็เพื่อชิงราชสมบัติหรือแย่งกันปกครองแผ่นดิน นะครับ ซึ่ง พูดง่ายๆก็ว่าเป็นเรื่องปกติของทุกชนทุกชาติทุกภาษานะครับ ก็แย่งชิงสมบัติกันพี่ฆ่าน้องน้องฆ่าพี่ พ่อฆ่าลูกลูกฆ่าพ่อ นะครับ ก็ สู้รบกันจนกว่าจะได้แผ่นดินมาครอง นะครับ ส่วนมหาภารตะเนี่ยเป็นเรื่องของการทำสงครามระหว่าง นะครับ ฝ่ายธรรมะ กับฝ่ายอธรรมนะครับ ณ ทุ่ง ราบกุรุเกษตรนะครับ ซึ่งณปัจจุบันนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับกรุงเดลฮีในปัจจุบันนี่แหละครับ ซึ่งการรบของมหาภารตะเนี่ย ดำเนินไปอย่างดุเดือดนะครับ เป็นเวลา 16 วัน เฮ้ยไม่ใช่ 18 วันนะครับ ต้องเสีย ไพร่พลเป็นจำนวนมากมายสุดที่จะคณานับ และที่สุดแล้วฝ่ายที่ยึดมั่นในธรรมะก็คือฝ่ายตระกูลปานดบเป็นผู้ชนะ นะครับ มหาภารตะเนี่ยกล่าวกันว่าผู้รจนาก็คือฤาษีเวทวยาสหรือกฤษณะทวัยปายตนะวยาสนะครับ ผู้เป็นปู่ของพี่น้องสองตระกูลนะครับ ก็คือเการพและปานดบ นะครับ และก็เป็นเหลนใหญ่ของท้าวพระรถซึ่งเป็นต้นชื่อของมหากาพย์ชิ้นนี้ นะครับ คัมภีร์ปุราณะของฮินดูระบุไว้ว่าท้าวพรตหรือท้าวภรตะผู้นี้เป็นโอรสของท้าวทุษยัน กับนางสกุลตลา นะครับ ในบทละครพระราชนิพนธ์เรื่องสกุลตลานะครับ ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่ 6 มหากาพย์มหาภารตะเนี่ยเป็นเรื่องที่แทรก อยู่ ด้วยเรื่องนิทานต่างๆหลายเรื่องนะครับ เช่นพระนนท์กับนางธมยันตี ตลอดจนเรื่องสาวิตรีนะครับ ซึ่งได้กลายเป็นวรรณคดีไทย อันมีค่ายิ่งของ ชาติไทยไปแล้วนะครับ แล้วก็อย่างคัมภีร์ภควัตคีตานะครับ ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจของ ปรัชญาของชาวฮินดู นะครับ ก็เป็นเพียงตอนหนึ่งในมหากาพย์มหาภารตะนะครับ ซึ่ง ถือกันว่ายาวกว่า อีเลียดและโอดิสซีรวมกัน 7 เท่านะครับ ความสำคัญของมหากาพย์มหาภารตะ หรือมหาภารตะยุทธนะครับ ก็ ถือว่า เป็นวรรณกรรมโบราณอันยิ่งใหญ่ของชาวอินเดีย นะครับ ซึ่ง จะช่วยให้เราเข้าใจวัฒนธรรมของอินเดีย นะครับ ธรรมชาติของธรรมะและอธรรม แล้วก็กมลสันดานของมนุษย์นะครับ ของสังคมในทุกยุคทุกสมัย นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ผมจะเกริ่นว่า เริ่มต้นของ ภารตะมหาภารตะเนี่ย ก็จะมีทั้งหมด 18 บับนะครับ บับที่ 1 เรียกอาทิบับ บับที่ 2 สภาบับ บับที่ 3 นะครับวนบับ บับที่ 4 วิราชบับ บับที่ 5 อุทัยบับ บับที่ 6 พีสมะบับ 7 โทรณบับ 8 กันนะบับ 9 สัลยบับ 10 เสาปุติกบับ 11 สุตรีบับ 12 สานติบับ 13 อนุสาสนบับ 14 อัศวเมธิกบับ 15 อาสมวาสิกบับ 16 เมาสลบับ 17 มหาปุระสถานบับ และก็ 18 สุวรคาโรหณบับนะครับ ซึ่งก็สิ้นสุด ที่บับสุดท้ายนี้นะครับ ในแผนที่ของอินเดียนะครับ แผนที่ของอินเดีย อินเดียโบราณนะครับ ด้านเหนือสุดนี่ก็ เป็น แคว้นกัมโพชนะครับ มี แม่น้ำสินธุ พาดผ่านทางด้าน ซ้ายมือของแผนที่นะครับ มียอดเขาไกรลาสยอดเขาเฮียมาลัยอยู่ฝั่งขวามือด้านบนนะครับ ด้านทิศเหนือ นะครับ มีแคว้น มัตสยะนะครับ นครอินทรปัตเมืองมัทุราอยู่ตรงกลางด้านเหนือขึ้นไปนิดๆนะครับ มีแคว้นทวารกาอยู่ทางด้านซ้าย นะครับ ฝั่งซ้ายมือ ด้านล่างนะครับ มีแม่น้ำชุมทาแม่น้ำตปติ แคว้น วิทระนะครับ แม่น้ำโคทาวารี แม่น้ำกิษณะ นะครับ แคว้น กีสะ ขินทะนะครับหรือขีดขินในเรื่องรามเกียรติ์นะครับ แล้วก็ล่างสุดก็คือเกาะลังกาหรือศรีลังกา นะครับเกาะลังกานี่ก็เหมือนกับกรุงลงกา ซึ่งเป็นเกาะนะครับแล้วก็ ในเรื่องรามเกียรติ์นี่ก็ พระรามก็ จอง ถนนหรือว่าถม ทะเลเพื่อข้ามมาจากกรุงลงกานะครับ เริ่มบับที่1นะครับ บับที่1อาทิบับ นะครับ ตูข้าขอน้อมนมัสการ องค์พระหริ ผู้เป็นปฐมบรมชีพ และผู้ได้รับการกราบไหว้สดุดีจากสรรพชีวิต พระองค์ทรงเป็นเจ้าโลกและธำรงอยู่เหนืออินทรีย์สัมผัสทั้งหลาย ตูข้าจะขอพรรณนาเกี่ยวกับจินตนาการแห่งท่านฤาษีวยาส ซึ่งเต็มไปด้วยพฤติการอันน่ามหัศจรรย์ ตูข้าขอก้มอภิวาทแด่ท่านฤาษีวยาสผู้เปรื่องปราดด้วยอัจฉริยภาพอันดลบันดาลให้ ตูข้าได้พรรณนาเรื่องราวขององค์พระนารายณ์ ผู้เป็นเจ้า ทุกท่านที่ปรารถนาความสำเร็จในชีวิต พึงสดับตรับฟังมหากาพย์ อันมีสมญาว่า ชัย นี้เถิด แรกเริ่มเดิมทีนั้น โลกไม่มีแสงสว่าง มีแต่ความมืดปกคลุมห้อมล้อมอยู่ ครั้นแล้วการเคลื่อนไหวครั้งแรกก็อุบัติขึ้น ยังให้เกิดไข่ฟองมหึมา มหาศาล อันเป็นพืชแห่งชีวิตที่ไม่มีวันจะสิ้นสุดลงได้ จากไข่ก็เกิดพระประชาบดีผู้เป็นเจ้าแห่งสรรพสัตว์ และเกิดสัตวะอื่นๆติดตามมาเช่นมนุทักษะและลูกชาย7 คนอัศวินฝาแฝด อาทิตย์และปิตฤ แล้วก็เกิดน้ำแผ่นดินอากาศท้องฟ้า ทิศต่างๆปีฤดูกาลเดือนปักกลางวันและกลางคืน โดยประการฉะนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มนุษย์รู้จัก ก็เริ่มบังเกิดขึ้น แต่บรรดาสรรพสิ่งที่กล่าวถึงนี้ ไม่ว่าจะมีชีวิต หรือไม่มีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดในสากลจักรวาล ล้วนมีอันจะต้องสูญสลายไป ในเมื่อสิ้นยุคใหม่ แล้วยุคใหม่กว่าก็จะก่อเกิดขึ้น เกิดชีวิตใหม่ อันเปรียบเสมือนผลไม้ที่เกิดขึ้น ก็เป็นธรรมดา ครั้นเมื่อฤดูกาลผ่านไป ผลไม้ต้นไม้ก็ต้องเหี่ยวเฉาตายไป ตามกาลเวลาด้วยประการฉะนี้ โลกก็หมุนเวียนเปลี่ยนไป ไม่มีเริ่มต้นและไม่มีสิ้นสุด เป็นวัฏจักรแห่งการสร้างสรรค์และการทำลาย เป็นเช่นนี้อยู่ชั่วนิจนิรันดร เมื่อฤาษีวยาสคิดรจนามหากาพย์มหาภารตะได้สำเร็จ ท่านก็เกิดความปรารถนา ที่จะบันทึกวรรณกรรมชิ้นนี้ลงเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อไว้สั่งสอนศิษยานุศิษย์ แต่โดยเหตุที่เป็นเรื่องยืดยาวและจะต้องร่ายเป็นสโลกออกมา ให้ติดต่อสืบเนื่องกัน ท่านจึงเกิดความวิตกกังวลว่า จะหาผู้ใดเล่าที่จะมาช่วยลิขิต ให้ได้มีความรวดเร็วและถูกต้องตามคำบอกกล่าวของท่านได้ เมื่อนั้นเอง พระพรหม ทรงหยั่งทราบถึงความวิตกกังวลของฤาษีวยาสในข้อนี้ จึงได้ปรากฏกาย ขึ้นต่อหน้าพระฤาษี แล้วก็แนะนำให้พระฤาษีอาราธนาองค์พระคเนศมาช่วยเขียนช่วยรจนา ทั้งนี้ก็เพราะว่า พระคเนศได้ชื่อว่าเป็นเทพแห่งปัญญา มีความสามารถในการเขียนได้รวดเร็วถูกต้อง แม่นยำ ทั้งยังเป็นผู้ที่สามารถ จะกำจัดอุปสรรคทั้งปวง ในกิจกรรมครั้งนี้ไปได้อีกด้วย ฤาษีวยาส จึงมุ่ง จิตลำลึก ถึง องค์พระคเนศ ฉับพลันนั้น พระคเนศก็มาปรากฏกายต่อหน้าพระฤาษี พระฤาษีจึงบอกความประสงค์ให้ทราบ พระคเนศ ทรงยิ้มตอบรับด้วยความยินดี แต่มีเงื่อนไขว่า เมื่อท่านลงมือลิขิตแล้ว ฤาษีจะหยุดคำบอกเล่า บอกกล่าวไม่ได้ หากจะต้องร่ายสโลก ร่ายคำบอกให้ติดต่อกันไปจนกว่าจะจบเรื่อง แน่นอนครับ ฤาษีวยาสย่อมยอมรับที่จะปฏิบัติตาม พระประสงค์นั้น แต่ขอร้องว่า สิ่งใดอันใดที่พระคเนศลิขิตลงไป สิ่งนั้นพระคเนศ จะต้องเข้าใจให้แจ่มแจ้งเสียก่อน มิฉะนั้น อาจจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้ ก็นับว่าทันกันนะครับ ทั้งสองฝ่ายก็ตกลงกันตามเงื่อนไขที่ได้วางไว้ข้างต้น ครั้นแล้ว ฤาษีวยาสก็เริ่มร่ายสโลกบอกแก่พระพิฆเนศ พระพิฆเนศท่านก็ลงมือลิขิต ในระหว่างนั้นเลย ในช่วงนั้นหากฤาษีต้องการจะพักผ่อน หรือต้องการจะใช้ความคิดรจนาสโลกให้รัดกุมสละสลวยยิ่งขึ้น ท่านก็จะใช้ศัพท์หรือ วลียากๆเพื่อให้พระคเนศต้องหยุดใคร่ครวญตีความหมาย ของศัพท์หรือวลีคำนั้นๆก่อนที่จะ รจนาต่อไป ด้วยเหตุนี้ ฤาษีวยาส จึงมีเวลารจนามหากาพย์ของท่านได้สมบูรณ์ตามความปรารถนาทุกประการ มหากาพย์มหาภารตะเป็นเรื่องราวของกษัตริย์แห่งวงศ์ภรต เกียรติคุณของราชวงศ์ภรต หรือภารตะ ปรากฏอยู่ในมหากาพย์ชิ้นนี้ทั้งหมด และคำว่าภรตนี่เองเป็นที่มาของคำว่าภารตะ อันเป็นชื่อของเผ่าพันธุ์ และ ประเทศอินเดีย โอสถล้างตาช่วยให้ตาสว่างขึ้นได้ฉันใด มหากาพย์มหาภารตะ ก็ช่วยให้โลกเกิดความสว่างไสวขึ้นได้ฉันนั้น จิตใจมนุษย์ จะเบิกบานได้ด้วยมหากาพย์มหาภารตะ ดุจเดียวกับ ที่อัมพุชาติ เบิกบานได้ ด้วยแสงพระจันทร์ มหากาพย์มหาภารตะ นับเป็นประทีปที่ทำลาย ความมืดมิดมืดมนอนธการ และก็อำนวยแต่ความสว่างสดใส มหากาพย์มหาภารตะเป็นพฤกษชาติ อุดมด้วยดอกไม้ที่ไม่รู้จักอับเฉา หากมีผลอันหอมหวาน มหากาพย์มหาภารตะ จะรจนาพรรณนาถึงความ ยิ่งใหญ่ของราชวงศ์กุรุ แห่งแคว้นกุรุรัฐ ความดีงามของพระนางคานธารี ความปราดเปรื่องด้วยปัญญาของท้าววิทูล ความอดทนหนักแน่นของนางกุนตี ความเป็นเทพเจ้า ผู้ยิ่งใหญ่ขององค์พระกฤษณะหรืออวตารพระนารายณ์ ความซื่อสัตย์ของพี่น้องปาณฑพ ทั้งห้าคน รวมถึงกรรมชั่ว กรรมไม่ดี ของ ฝ่ายเการพหรือลูกชายของท้าวทิตราช กาลเวลาเป็นผู้สร้าง กาลเวลาเป็นผู้ทำลาย กาลเวลาเป็นเพลิงเผาไหม้ กาลเวลาเป็นเครื่องดับไฟนั้น กาลเวลาเป็นเทพเจ้าแห่งการสร้างสรรค์ ทั้งความดีและความชั่ว กาลเวลาฟาดฟันเราให้หมองมัว และมอดม้วย กาลเวลาช่วยสร้างสรรค์เราขึ้นมาใหม่ กาลเวลาไม่เคยหลับไหล ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างหลับหมด กาลเวลาเท่านั้นที่ยืนยงคงยศในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างล้มล่ม ปัจจุบัน อดีต และอนาคต อันอุดม ล้วนเป็นบุตรแห่งกาลเวลา โอ้ เหตุผลเจ้าเอ๋ย เจ้าจงตระหนักไว้ ดังที่ข้าได้พรรณนามานี้เถิด แล้วความเข้มแข็งจะบังเกิดแก่เหล่าสูเจ้า การศึกษามหากาพย์มหาภารตะ พึงกระทำด้วยจิตอันมีศรัทธา ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นแล้ว แม้ศึกษาจริงๆเพียงหน้าหนังสือหน้าเดียว ก็จะช่วยชำระล้างจิตใจของผู้ที่ศึกษาให้ใสสะอาดขึ้นมาได้ มหากาพย์มหาภารตะมีความเลอเลิศอยู่ในท่ามกลางงานวรรณกรรม ดุจเดียวกับเนยใส มีความเลอเลิศอยู่ในท่ามกลางนมเปรี้ยว พราหมณ์ผู้มีความเลอเลิศอยู่ในท่ามกลางฝูงชน น้ำอมฤตมีความเลอเลิศอยู่ในท่ามกลางเภสัชทั้งหลาย ทะเลมีความเลอเลิศอยู่ท่ามกลางมหาสาคร และแม่โขก็ย่อมมีความเลอเลิศอยู่ในท่ามกลางสัตว์ทั้งหลาย ผู้ใดที่เข้าถึงมหากาพย์ชิ้นนี้ ผู้นั้นย่อมปลอดภัย ทั้งนี้ก็เพราะว่าการบำเพ็ญคุณธรรมก็ดี การศึกษาก็ดี การแสวงหาความจริง และการแสวงหาทรัพย์สินเหล่าใดๆก็ดี เหล่านี้ล้วนเป็นกุศลกรรม การนำสิ่งเหล่านี้ไปใช้ในทางที่ผิด ย่อมก่อให้เกิดภยันตราย เพราะฉะนั้น สัตบุรุษพึงละทิ้งความเฉยชา และจงบำเพ็ญคุณงามความดี เท่าที่ตัวเองจะพึงกระทำให้สำเร็จได้ ความดีเท่านั้นที่เป็นมิตรของมนุษย์ ก็ใครเล่าจะสามารถครอบครองทรัพย์สิน และลูกเมียบุตรภรรยาไว้ได้ตลอดไป ใครเล่าจะสามารถนำทรัพย์สินภายนอกร่างกายติดตัวไปได้ แม้แต่สังขารก็นำติดตัวไปไม่ได้ในชีวิตข้างหน้า งานวรรณกรรมของฤาษีวยาส เป็นบ่อเกิดแห่งความดี มีคุณธรรมและความบริสุทธิ์ เป็นอนุศาสตร์แห่งธรรมะ อัตถะ กามะ และโมกขะ ซึ่งสาธยายจากปากของท่านฤาษีวยาสเอง และต่อไปนี้ ถือเป็นจุดกำเนิดของฤาษีวยาส ผู้ทรงภูมิปัญญาอันล้ำเลิศ ที่ว่าวันหนึ่ง ระหว่างการเดินทาง ท่องเที่ยวอยู่ในพงไพร และกำลังจะข้ามแม่น้ำยมุนา พระฤาษีปราศร เหลือบไปเห็นสาวน้อยสัตยวดีกำลังพายเรือข้ามฟากอยู่ ความงามของนาง ช่างจับใจฤาษีเป็นยิ่งนัก พระฤาษีจึงเข้าไปเจรจาขอฝากรัก โดยให้คำมั่นสัญญาว่า เธอจะได้บุตรชาย ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง และเป็นที่เคารพนับถือ ไปทั่วโลก ด้วยประการฉะนี้ สาวน้อยงาม นางสัตยวดี ก็ได้กำเนิด บุตรชายบนเกาะกลางลำน้ำยมุนานั่นเอง ด้วยเหตุที่มีผิวพรรณค่อนข้างคล้ำและเกิดบนเกาะกลางน้ำ ทารกผู้นี้จึงได้รับขนานนามว่า กฤษณะทวัยปายนะ แปลว่าผู้มีผิวคล้ำ และเกิดอยู่บนเกาะ สำหรับคำว่า กฤษณะแปลว่าคล้ำนะครับ ส่วน ทวัยก็คือทวีปนะครับ ซึ่งในที่นี้ก็แปลว่าเกาะ และ อายนะแปลว่าการถึงหรือการเกิดนะครับ ส่วนชื่อวยาตหรือเวทวยาตนั้นเกิดขึ้นภายหลัง ในฐานะที่ท่านเป็นผู้รวบรวมและเรียบเรียง คัมภีร์พระเวทและมหากาพย์ในมหาภารตะ นะครับวยาสะแปลว่าผู้ จัดให้เป็นระเบียบผู้ตกแต่งให้ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เฉพาะมหากาพย์มหาภารตะนั้นถือกันว่าเป็นคัมภีร์พระเวทที่5นะครับซึ่งโดยปกติแล้วก็ จะมีเพียง4เท่านั้นนะครับ กฤษณะทไวยปายนะ ต้องจากนางสัตยวดีผู้มารดาไปแต่เยาว์วัย แต่ก็ได้ให้คำมั่นสัญญาไว้ว่า หากมารดามีกิจธุระประสงค์สิ่งใด ก็ขอให้โปรดเรียกตนในใจ แล้วตนจะมาปรากฏกายต่อหน้ามารดาในทันที ซึ่งภีษมะนะครับ ซึ่งเป็นบุคคลที่มีบทบาทและความสำคัญมาก ในสงครามมหาภารตะด้วยท่านหนึ่ง ก็จะขอเอาประวัติของท่านมาเสนอไว้ในเบื้องต้นนี้ก่อนเลยด้วยกันเลยนะครับ ในบรรดา